ทำไมถึงเป็นคุณเนี่ย
แล้วทำไมจะเป็นผมไม่ได้อะ
คุณอย่ามาพูดจากวนแบบนี้นะ ผมไม่ชอบ
ผมไม่ได้กวนนี่ แต่ผมอยากรู้ว่า ทำไมถึงจะเป็นผมไม่ได้
คุณก็รู้ว่าสำหรับเราสองคนมันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ผมรู้ นี่มันครั้งที่สองแล้ว มันก็ไม่เห็นอยู่ในเงื่อนไขนี้ครับ ถ้าจะมีครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ มันก็เป็นไปได้นะครับ
คุณนี่มันโคตรเจ้าเล่ห์เลยนะ ชอบเอาเปรียบ ผมเกลียดคนแบบนี้จริงๆ
เดี๋ยว ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆครับ ผมคิดน้อยไปหน่อย
ผมไม่อยากฟัง
หมอจะโกรธ จะด่ายังไงผมก็ได้ แต่หมออย่าเกลียดผมนะครับ ผมรักหมอมากๆ